รุ่นต่อไปค่ะ รหัส 312 ค่ะ คุณพี่งาน 50 ค่ะ ฐานกระเป๋าของเขาค่ะจะอยู่ที่ 9 นิ้วครึ่งค่ะ ตัวนี้คือเกือบเกือบ 10 นิ้วนะคะ 9 นิ้วครึ่ง แต่ไซส์นี้เนี่ยบอกเลยว่าใส่ของจุมาก มี 50 ค่ะ ความสูงค่ะอยู่ที่ 6 นิ้วครึ่ง ความหนาค่ะเริ่มต้นที่ 2 นิ้วครึ่งค่ะคุณพี่ ความหนาของเขานะคะกัญญาวัดแค่ 2 ลอนนี้ค่ะ อยู่ที่ 2 นิ้วครึ่ง ด้านหน้านี้จะอยู่ที่อีกประมาณเกือบเกือบ 1 นิ้ว แล้วคุณพี่ดูนะ หนังชามัวธรรมชาติ นิ่ม หนังเขาจะนิ่ม เพราะฉะนั้นเวลาคุณพี่ใช้ไปนะคะ นี่ตัวกระเป๋านะ ยืดหยุ่นดี ความจุเขาจะค่อยๆขยายค่ะ ขยายขึ้นขยายขึ้นนะคะ number นี้คือ number 312 ค่ะ งาน cross body 50 ค่ะสำหรับรุ่นนี้สายสะพายปรับสั้นยาวแบบตัวเลื่อน ราคาน่ารักราคาเดิม 1,990 บาทค่ะ ราคานี้ไม่เคยขึ้นราคาเลยขายมาอย่างยาวนานสำหรับตัวนี้ราคาป้ายของเขาอยู่ที่ 3,000 นะคะ คุณพี่ซื้อในไลฟ์สด 1,990 ป้ายแบรนด์ Peridot นะคะ 1 ช่องซิปลวงด้านหน้าค่ะ ผ้าซับในตัวนี้เป็นงานผ้าพรีเมียมของทางแบรนด์นะคะ รุ่นนี้ 312 ค่ะ หน้ากว้าง 9 นิ้วครึ่ง ใครอยากได้นะคะ พิมพ์ 312 ตามด้วยดำตาล แล้วก็แทนได้เลยรุ่นนี้นะคะ ของเพิ่งเข้าครบสีนะคะ ของเพิ่ง restock ครบสี กระเป๋าสตางค์ยาวค่ะ 7 นิ้วครึ่งนะคะ ใส่หลวมอันใบนี้คือ 7.8 นะ 7.8 นะคะ ใส่ได้หลวมเลย กระเป๋าสตางค์ยาวใส่ได้แน่นอนสบายมากนะคะ สายสะพายหน้ากว้างของเขาอยู่ที่ 1.5 นิ้วค่ะ คุณพี่ปรับสั้นยาวแบบตัวเลื่อนนะคะ 3 สีพร้อมส่ง 312 ดำ ตาล แล้วก็แทนค่ะคุณพี่ ด้านหน้านะคะ 1 ช่องซิป 1 ช่องซิปตรงนี้สามารถใส่โทรศัพท์มือถือได้แล้ว โทรศัพท์มือถือความสูง 6.8 นิ้วก็ใส่ได้นะคะ ตัวนี้ช่องซิปด้านหน้าเนาะปรึบ1ช่อง ตระกูลโปร ตระกูลแม็กซ์นะคะ ที่เป็นเครื่องใหญ่ๆ สูงๆ ใส่ได้ ตามด้วยช่องถัดมาค่ะ ช่องนี้คุณพี่ เอาไปทำเป็นเครื่องกระเป๋าเครื่องสำอางได้ แป้งพับ ลิปมัน ลิปกลอส ดินสอเขียนคิ้ว แปรงแต่งหน้าอะไรต่างๆ สามารถใช้เป็นกระเป๋าเครื่องสำอางได้เลย ตามด้วยช่องใช้งานถัดไปนะคะ ที่เมื่อกี้กัญญาทดลองใส่กระเป๋าสตังค์ให้ดูเนาะ กระเป๋าสตังค์ใบยาว 7.8 นิ้วใส่ได้นะคะ กัญญาขออนุญาตไม่เคยลองเลย ตัวนี้ 8.2 นิ้ว คุณพี่ 8.2 นิ้วใส่ได้ด้วยใส่ได้ด้วยคุณพี่ กัญญาไม่เคยลองเลย อันนี้เป็นครั้งแรกใส่กระเป๋าตังค์ใหญ่ๆแบบนี้ได้นะคะ 8.2 นิ้วใส่ได้สบายมาก ช่องถัดไปค่ะ ตรงนี้มีซิปล้วงด้านในให้นะคะ แล้วก็ซิปล้วงหลังอีก1เส้น ซิปล้วงหลังตัวนี้สามารถซ่อน book bank ได้ ซ่อนพาสปอร์ตได้ ใครจะ F ใบนี้ใช้งานชีวิตประจำวัน เดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศก็ใช้ใบนี้ก็ได้ ใบนี้คุ้มมากกัญญาบอกเลยนะ ถ้าเกิดใครเป็นสไตล์ที่ชอบงานหนังชามัวอยู่แล้วนะคะ เก็บใบนี้ได้เลย กัญญาเชียร์คุ้มค่าแน่นอน ใช้งานได้เรื่อยๆแน่นอน รหัส 312 นะคะดำตาลแล้วก็แทนค่ะคุณพี่